เปิดเป๋าซุปตา ได้เวลาเปิดเป๋าซุปตาแล้วค่ะอยู่กับคู่จิ้นสุดฮอตมายอาโปค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ปลุกให้ตื่นก่อน
อ่า
<laughs> ไม่เจอเธอนานมาก
ใช่ไหมครับ
งานฉันเยอะฉันไม่เจอเธอไงคิวฉันฮอตกว่าเธอ
นี่
แต่วันนี้เขามาหาฉันแล้วค่ะคุณค่ะ
มาหาถึงที่
คิวฮอตมากเธอแล้วหนังเธอฮอตมากอ่ะแมนสวง
ดูหรือยังดูหรือยัง
ดูแล้วสิคะคุณเข้าตั้งหลายวันแล้วคุณค่ะ
อื
อ๋อ
มโอเค
เต็มทุกโรงเดี๋ยวมาคุยกันเรื่องภาพยนตร์ของเธอ
ได้เลยได้เลย
กระเป๋าเธอวันนี้
ครับ
กระเป๋าก็คู่กันอีกแล้วว่าคุณขาอ่ะแต่ดูของไมค์ก่อนมีอะไรบ้าง
จริง เอาของผมก่อนนะอ่ะจริงๆผมมีใบโปรดอยู่
เลย
2-3 ใบ
อ่า
อืม
นี่คือหนึ่งในนั้น
เออ
แล้วก็มีแว่นโปรดอยู่อีกเยอะมากแต่นี่ก็คือหนึ่งในจำนวนหลายสิบ
ใส่แล้วหล่อเลยไหมเธอ
อาจจะเหมาะกับชุดที่แบบมินิมอลกว่านี้วันนี้มาในธีมชาวไร่ชาวสวนอาจจะเหมาะกับอีกแบบหนึ่งแต่ผมจะพกอันนี้เวลาขับรถนึกออกไหมฮะใส่ให้ดูใส่ให้ดู
อ่า
แค่พกนะแต่ไม่ได้ใช้
เฮ้ยใช้ได้ดี
<laughs> อ๋อโอเค
อย่างที่สองโอนี้เวลาไปกองขาดไม่ได้ลองหน่อยไหมฮะ
อ่ะเอออ่ะ
ลองหน่อยไหมครับ
ได้ค่ะคุณขา
หันหลังมาครับ
พร้อมให้ยิงแล้วอุ้ยหันหลังนะเธอคืออะไรอ่ะพร้อมให้ยิงแล้วค่ะคุณ
หันหลังมา หันหลังมาเออนี่
โอ้มันนะโอ
ได้ไหมครับได้ไหมครับ
เห็นไหมเธอมันเลิศนะเสียงฉันเอออย่างเงี้ยเออเห็นไหม
ครับ นี่อะไรอย่างนี้
มันเลิศนะเธอคือต้องผัดกันเหรอผัดกันนวดเหรอ
มันเป็นการนวดเวลาเราแต่งหน้าผมแต่งหน้า
ไม่แต่เขาพกจริงๆเพราะว่าเขาเล่นฟิตเนสบ่อยแล้วกล้ามเนื้อมันตึงอ่ะ
เออ อ่า
เอออายุด้วยแหละไม่ใช่
รีแลกซ์
ไงว่าเธอยังไงอ่ะ
นวดไหมนวดไหม
นวดหน้าด้วยเหรอ
นวดตาเนี่ยนะอย่างที่สี่นี่บิ๊กกีตาร์ มันจะหลุดอยู่ทุกหลืบทุกซอกของกระเป๋าผมทุกใบต้องมีติดไว้ชอบเล่นกีตาร์ครับ
แล้วมีกีตาร์ในเนี้ย
ไม่มีครับ
ไม่มีนะ
มีกลอง2ใบดูไหมฮะ อย่างถัดมาครับที่เก็บจิวเวลรี่ ซึ่งที่ว่างยังเหลือเยอะใครอยาก support เชิญ support ได้นะครับ
อ๋ออันนี้เขาซื้อใบใหญ่เพื่อให้มีที่เหลือ
ใช่ครับ
อ๋อ
โอเคจิวเวลรี่
FC นะคะ
มา
ยังว่าอีกหลายวงเขาแหวน
อย่างถัดไปก็คือผ้าอันนี้ผ้าง่ายๆเลยครับถูกแพงผมไม่สนว่ามันซับแล้วแห้งหรือเปล่า ครับผม
เอาเวลาซับเหงื่ออย่างนี้หรอ
ไม่เวลาบางทีเราจะมากองเราสระผมตอนเช้าแล้วผมยังไม่แห้งเราก็เช็ด
อืม
ก่อนมาครับ
คือเธอโพกมาจากบ้านอย่างนี้ด้วยเหรอ
มันก็ไม่ขนาดนั้น หูฟัง อันนี้หูฟังอันนี้เป็น custom หูฟังที่มัน เขาเรียกว่า CIEM Custom In-Ear
เป็นเอียร์ที่เอาไว้ใส่ของตัวเอง
เป็น Custom In-Ear Monitor แต่ว่าเรามา
เออ
sync กับ แบบที่เรา เป็นบลูทูธ
อ่า
มันมีเดี๋ยวนี้มันมีอย่างนี้แหละ เพื่อ Quality Sound ที่ดีและการกระโชกโคกฮากเวลาออกกำลังกายอันนี้ก็
เห็นไหม
นี
ขาดไม่ได้เหมือนกันครับ
ต่อไป
่
ลองไหมฮะลองไหม ลองที่นิดนึงลองนิดนึง
นี่
เออเลิศนะเธอ
เลิศครับ ลองบอกไม่เลิกสิ
คือเป็นลายอ่ะ
มีหมากฝรั่งครับตามหลักจิตวิทยาแล้วเขาบอกว่าการ ทำอย่างเงี้ยการเคี้ยวเนี่ยมันทำให้เรารู้สึก
ผ่อนคลายเหรอ
ผ่อนคลาย แต่ถ้าหลักของการหิวก็คือจะทำให้รู้สึกคุณรู้สึกเหมือนได้กินอะไรอยู่ในท้องตลอดเวลา
เออมันเลิศ
อ๋อเหรอมันไม่ได้ทำให้หิวเพิ่มเหรอ
ใช่ครับ ไม่มันทำให้เรารู้สึกเหมือนเราได้แบบ ชูได้เคี้ยวอ่ะ
อ๋อเหรอ
แต่รู้สึกสบายตัวมากขึ้น
เรียกว่าหล่อแล้วมีวิชาการด้วยคุณขา
เฮ้ย เงินหาย300,000
เงินหาย300,000คุณ
<laughs> ไปเรื่อยแล้วผมนั่นแหละครับอย่างสุดท้ายการ์ดเข้าคอนโดครับเดี๋ยวปิดก่อนเดี๋ยวรู้ว่าคอนโดอะไร
เอออ่ะอาโป
เชิญนิโปครับ
ของเธอ
นี่ผมเป็นหูฟังหูฟังนี่ผมขาดไม่ได้เลยเพราะว่ามันมี noise cancelling ผมชอบให้มันเงียบ
เอาเงียบ
แล้วก็หลับ นี่
เป็นคนหลับง่ายเหรอ
หลับง่ายมาก แล้วก็ปากกา ผมปากกา
ไม่ทำอะไรอ่ะเธอ
ผมชอบเอาไว้เขียนนั่นเขียนนี่อะไรเงี้ย
แล้วมีกระดาษเขียนอะไรกับอะไรอ่ะ เขียนมืออย่างนี้เหรอ
ก็ ไม่แบบจะไปหาตามกระดาษรีไซเคิล
เอออุ้ยรักโลกค่ะเธอ
เออ รักโลกรักโลกนี่อันต่อมาที่ผมขาดไม่ได้
คือ
เครื่องกลหนวดใช่ไหม
คือ ใช่พวกเครื่องโกนหนวดพวก ที่มาร์กหน้าใดๆ เครื่องนวดหน้าใด
โอ้เห็นอย่างนี้ดูแล skincare ดีมากเลยเนี่ย
เอออันนี้ดูแลเรื่องหุ่นอันนี้คือผิวพรรณหน้าตา
มี ครับ
ๆอันนี้พวกแท็บเล็ตพวก iPad เอาไว้เขียน
จดนู่นจดนี่
จดนั่นจดนี่นี่แปรงสีฟัน
มันต้องพกด้วยนะทำไมอ่ะ
เฮ้ยดีจังมันอันเล็กดีจัง
พก ผม พกไปทุกที่
เอาไว้อยู่ในกองอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่เวลาขึ้นเครื่องเวลาอยู่ในกองเวลาอะไรเงี้ยใช่แล้วก็นี่พวกนี่ที่ชาร์จ แล้วก็อันสุดท้ายคือแว่นของผมเป็นแว่นแบบสายตาทั่วไปที่เอาไว้อ่านหนังสือ
อ่า
แล้วอ่านไหม
อ่านสิ
ตอบไม่อ่านที
อ่ะ
จังหวะตะกี้
ส่งมาส่งมา
เอาใหม่ใหม่ใหม่
อันนี้แว่นครับแ
เออ
แว่นอะไรอ่ะ
ว่นสายตาทั่วไป
เอาไปอ่านหนังสือ
อ๋อไม่
take สาม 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 take สาม
ช่างมันเถอะครับ ช่างมันเถอะครับ
ดูอ่ะพูดถึงแมนสวงว่าเธอ
ครับ
พูดหน่อยว่าแมนสวงคืออะไรอะไรคนสงสัยแปลว่าอะไรยังไง
จริงๆแมนสวงเนี่ยมันย่อมาจากคำว่าแมนและสวงรวมกันแมนคือคนสวงคือส่วนสวรรค์ดังนี้ก็คือรวมกันเท่ากับสวงสวรรค์ของคนบนดิน
อ่ะของอาโปก่อนเธอรำสวยมากเอาอย่างนี้ก่อนฉันชมเธอเลยอ่ะ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฝึกนานไหม
7 เดือนนะคืออย่างบางทีก็ละเมอ
จริงไหมเนี่ย
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นผมดัดเช้าเย็น
ดัดมือเหรอฮะ
ใช่ครับ
ครับโอเค
ได้คือถือว่าเก่งมากนะเธอปรบมือค่ะ
เก่ง
แล้วของเธอล่ะที่ตะโพนสู้ตาย
อุ้ยมือเกือบแตก
ใช่ คือในเรื่องมันมีตีเครื่องหนังก็มีตะโพนกองแขกแต่สนุกมากดนตรีไทยเป็นอะไรที่แบบว่า
ใช่
สนุกกว่าที่คิด
กับคำที่เขาบอกว่าหนังเรื่องนี้คือซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทยรู้สึกไงคำนี้
ครับ ก็ดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งที่ขับเคลื่อนแล้วก็ขยายคำว่าซอฟต์พาวเวอร์ให้มัน ไปในวงกว้างขึ้นเท่าที่ทำได้
แล้วมันเป็นหนังที่แบบ ดูรอบเดียวแล้วจะยังแบบ เฮ้ยอยากดูอีกอ่ะ
ถูก
ต้องดูเพื่อเก็บ detail ไปเรื่อยๆใช่ป่ะ
ความเจ๋งของแมนสวงผมดูไป2รอบแล้ว
เออ
รอบแรกกับรอบ2มันได้การตีความที่แตกต่างกันซึ่ง
ใช่
รอบแรกเรารู้สึกตลก ประมาณหนึ่ง รอบที่สองเรารู้สึกintense มีความตึงเครียดประมาณหนึ่งซึ่งมันได้คนละบรรยากาศทั้งที่ดูติดกัน
อืม
แล้ววันนี้จะไปดูรอบสามเดี๋ยวจะดูกันว่ารอบสามจะดูเป็นยังไง ครับ
เออเอาสิเธอไม่แน่นะเข้าลงอาจจะเจอมายอาโปก็ได้ในโรงนะ
ใช่เพราะว่าคือ
ไม่มันต้องไปแอบดูอย่างนั้นด้วยถึงได้ feel
ใช่เพราะว่าคือเราก็ไปทั่วประเทศเหมือนกัน
เออ
ครับ
แล้วก็มีไปแบบที่เมืองอื่นๆของโลกด้วย
ใช่ครับ
อ่าคุณจะ world tour ด้วยเลย
ใช่ต้องรอดูว่าเราจะไปโผล่ที่ไหนบ้าง
ใช่ครับ
งั้นต้องรีบไปดูนะคุณขาวันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะโอเควันนี้ขอบคุณมายอาโปมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปดูนะเธอรีบๆนะ
ขอบคุณครับ